แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาที มาถึงขั้นตอนการเคลือบแลกเกอร์ก็คือ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำสีล้อแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นล้อแม็กเบิกใหม่มาเลยนะครับ ล้อใหม่นี้ก็มีขั้นตอนง่ายๆ ก็คือล้างผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานให้สะอาดนะครับ แล้วก็ขัดสกอตไบรท์ก็พอ แล้วก็ทำสีได้เลยนะครับ แต่สำคัญคือล้างให้เกลี้ยงนะครับ สำหรับคันนี้เราจะทำสีนี้นะ สี TE37 ขัดด้วยสกอตไบรท์หรือกระดาษทรายเบอร์ละเอียดก็ได้นะ 1,500 ขึ้นไป พอขัดเสร็จแล้วตากแดดให้แห้งนะครับพ่นกลางแดดได้ยิ่งดีนะ เราก็จะเริ่มด้วยการรองพื้นด้วย 3/124 นะครับ เป็นสีบรอนซ์ ไล่ซอกมุมก่อน ไล่ในซี่มุมพวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บวงนอกนะ ไม่งั้นถ้าเก็บวงนอกแล้วมาไล่ในซี่มันจะเยิ้มนะครับ พ่นรองพื้นรอบเดียวนะครับ แล้วก็รอสักครึ่งชั่วโมงตากแดดไว้ อันนี้คือกรณีล้อผิวสวยนะครับ คือล้อเบิกใหม่มาไม่จำเป็นต้องปรับพื้นนะครับ เพราะว่าสีเดิมโรงงานค่อนข้างแข็งแรงนะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสีจริงนะครับ ก็คือเบอร์ TE37 สีล้อ TE นะครับ จะเป็นน้ำตาลไหม้อ่อนอมทองนะ แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาที หรือ 20 นาทีก็ได้นะครับ ตากแดดไว้แล้วก็ต่อด้วยรอบ2พ่นเหมือนเดิมนะครับ พอรอบ 2 เสร็จก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง ตากแดดไว้แห้งสนิทนะครับ มาถึงขั้นตอนการเคลือบแลกเกอร์ก็คือ 2K01A นะครับ วันนี้เราจะเคลือบแลกเกอร์ด้านให้ดูนะครับ 2K ด้านนะ วิธีพ่นก็คือโดยไล่ซี่ก่อนเหมือนกันนะครับ ไล่จากซี่ พ่นห่างชิ้นงาน ประมาณ2คืบนะแลกเกอร์นะครับ2คืบโปรยให้ทั่วนะครับ ขั้นตอนการพ่นแลกเกอร์นี่ก็คือต้องให้ตัวนี้แห้งสนิทนะครับ ให้สีจริงแห้งสนิทก่อน แล้วก็พ่น1รอบหรือ2รอบก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสมากเพราะว่ามันเป็นสีด้านนะครับ